ผมผมปราบมาเป็นสิบปีแล้วนะพี่
อืม
เป็นสิบสิบ
เนี่ย
เดิมมันหนาตึบเลยใช่ไหม
หนามาก
หนาหนา
ทั้งอันเลย
หนา
ไม่เคยใช้นะ เราก็ไม่มั่นใจใช่ป่ะ
อ่าทั้งละ
ก็ลองดู
ดี
เราฉีดก่อนตี
ฉีกก่อน
ใช่สักอาทิตย์หนึ่งแล้วเราก็ตี
ตีปั๊บ
ตีแล้วเราก็ไว้อีกอาทิตย์หนึ่งแล้วก็ทำเทือกหวาน
ทำเชือกโอเคสิบห้าวัน
ใช่
ดูว่าสินค้าตัวเนี้ย มันปราบข้าวดีดของน้าต้นได้ไปเยอะแล้ว
ใช่
คุณพี่ครับอยู่อ่ะที่นี่ที่ไหนครับ
ครับ
คุณพี่
ที่นี่สามโคกปทุมธานีครับ
ผมคุยอยู่กับคุณพี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อต้นครับ
พี่ต้นนะพี่ต้นครับ ที่ปทุมเนี่ย ที่พี่บอกเนี่ย แปลงเนี่ยพี่ทำกี่ไร่
แปลงเนี้ยแปดไร่ครับ
เมื่อก่อนนี้เป็นไงบ้างพี่แปดไร่เนี่ย
แปดไร่นี่
ได้เยอะไหม
ไม่ได้เลยพี่ เต็มที่สี่เกียน
ฟรีเกวียนห้าสิบถังเนาะ
ใช่ ใช่
แล้วเมื่อก่อนเนี่ยมันเยอะเลยใช่ไหมพูด
เยอะพี่ผมใช้เครื่องร่อนน่ะ
อ่า
ทั้งร่อนใบก่อนแล้วออกรวงผมก็ร่อนอีก
โอ้โห
ไม่หมด
หลายขั้นตอนเลย
ใช่ครับ
รอบนี้เป็นไงพี่ รู้สึกว่ามันหายไป
ยิ้มเลยพี่เห็นผลจัดเลย
แต่แต่มันยังมีอยู่เนาะ
มีครับพี่มันล้อมแหลมพื้นนาเรามันไม่เรียบเวลาหมักมันแบบ
มีมีบ้าง แต่ ครับ
น้ำเรามันท่วมไม่เสมอไง
ครับ แต่ก็พึงพอใจ
โอ้โหพึงพอใจมาก
อันนี้ไม่ได้ไม่ได้อวยกันนะอันนี้ไม่ได้อวยกันนะ
ไม่ได้อวยครับโอ้โห
อันนี้ลุงอ้วนลุงอ้วนเป็นพยานนะ
สวัสดี
เพราะแปลง
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อวยนะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
แปลงนาข้างๆเขาเห็นเขาก็ยัง
ผมผม ครับ
โอ้โห ไม่เชื่อเหมือนกัน
อ่า
ว่ามันไม่มีจริง
ตัวผมเองก็ผมก็ไปดูมา อันนี้แปลงที่สองนะพี่อันนี้พูดเรื่องจริงก็คือ
ครับ
อันนี้เข้ามาแปลงที่สองก็อยากจะเห็นด้วยด้วยตาตัวเองเหมือนกันว่าเฮ้ยอยากฟังจากปากเนี่ย เกษตรกรผู้ใช้จริง ๆ เนี่ยว่าเป็นยังไงบ้าง ผมถึงจะมั่นใจไงผมก็กล้าที่จะไปบอกต่อ
ครับ
ถ้าเราไปแนะนำสินค้าที่ไม่ดีไม่เกิดประโยชน์กับชาวนาจริงๆอ่ะมันก็เสียหายมันก็เป็นการไปสร้างเวรสร้างกรรมนะ
ใช่
เออไปทำร้ายเขา
ทีแรกผมก็ไม่แน่ใจนะ แนะนำมา
ครับ
ต้นยืนบังหน้าเลย
เพราะ
เออ
เราใช้มันทุกอย่างแล้วมันมันไม่หาย
ครับ
เราก็เออว่าดีเราก็ลองใช้
อ๋อ
เราก็ไม่มั่นใจหรอก
ครับ
ผมป่าบมาเป็นสิบปีแล้วนะพี่เนี่ยมา
เป็นสิบสิบปีเลย ก็อย่างที่พี่ต้นบอกนะว่า เดิมทีเนี่ยไม่คือไม่เห็นข้าวเลยใช่ไหมไม่เห็นข้าวเลย
ไม่เห็นเลยครับ
แล้วตอนเนี้ยคือพึงพอใจแล้ว
พอใจมาก
ผมเองก็ได้ฟังผมก็ชื่นใจนะ ผมก็ชื่นใจแล้วก็กล้าที่จะไปบอกต่อ
ครับ
นะครับ เพราะว่าคืออย่างที่ผมบอกเลยว่า มันเป็นปัญหาหลักของเกษตรกรเลย ถ้าไปแนะนำตัวที่มันไม่เห็นผลจริงเขาก็เสียเงินเปล่า มันก็ไม่เกิดผล
ไอ้ที่เราร่อนร่อนกันร่อนร่อนใบร่อนรวงอ่ะมันไม่หมด
มันหมด
เราแค่ร่อนเพื่อให้มันไม่ไม่คุมข้าวจริงแค่นั้นเอง
ไม่หมดครับ ใช่ ให้ข้าวจริงได้รับแสง
อ๋อ อ่
ใช่
ได้รับแสงกำลังสร้างรวง
า ครับอื
ข้าวกำลังออก
แต่ผลผลิตมันก็ได้ไม่เต็มที่อยู่แล้ว
มอืม
เพราะมันคุม
เอาล่ะเที่ยวนี้น้าต้นคิดว่าผลผลิตกลับมาไหม
ครับอืมอืม
กลับมา
แปดแปดเอาเฉพาะอ่ะแปดไร่แปดนี้ก่อนแปดไร่แปลงนี้น่าจะมีได้ข้าวกะว่าเสมอไหมได้เสมอได้ไหม
ผมผมให้แปดสิบถังก็ถือว่าสวยแล้ว
สวยเนาะพี่เนาะ
อ๋อ โอเค
เอาง่ายๆพี่
ผมไม่โลภ
เดี๋ยวเรามาดูวันเกี่ยวดีกว่าพี่อีกประมาณ
ได้ครับ
ได้ได้ได้
ประมาณนี่อันนี้อายุเท่าไหร่นะ
หนึ่งเดือนฝ่าๆครับ
อีกประมาณ
ห้าแปดสิบวัน
เข้าเข้าสองเดือนน่ะ
น่าจะสิ้นเดือนเมษา
อ่า เข้าสองเดือนน่ะอ่า
สิ้นเมษาเดือนพฤษอ้วนมาใหม่ครับ
ใช่
อีกสองเดือนค่อยว่ากัน
โอเค โอเคนะกำนันเอกแผนไปที่ข้าว แผนไปที่ข้าวที่นาข้าวแล้วก็พิสูจน์เรื่องข้าวดีที่ยังโดโดอยู่บ้างเล็กน้อย
มีเนาะมีนิดนึงเนาะ
มีนิดหน่อย มีนิดหน่อยนะ
อ่าแต่ถ้าฟังจากปากพี่ต้นพูดแล้วว่าเมื่อก่อนมันเยอะจริงๆอะคงคงคงแบบ
ตอนตอนนี้จะ
คือ
ต้นกกเป็นแบบนี้ลุงที่เรามองเห็นเหลี่ยม
กกเอากก
ดูครับ ดูครับพี่น้องครับ
อันนั้นอันอันนั้นที่เห็นเป็นกกนะเนี่ยที่ขึ้นอยู่เป็นกกนะ
อ๋อนี่อันนี้ อ๋อ กก
ไม่ใช่ดีดนะ
กก กกเหลี่ยมกกเหลี่ยม
กกเหลี่ยมกกเหลี่ยมที่นี่กกเยอะฮะกกเยอะเพราะว่าไม่ใช่ดีดนะนี่เป็นกก
กกเหลี่ยมอันนี้กกเหลี่ยม อ๋ออันนี้กกกกกก อ๋อนี่กกครับเหมือนเออ
เนี่ยที่ที่โดโดเดเดนั่นน่ะนั่นกกนั่นน่ะนั่นกกหมดเลยนะไม่ใช่
ใบเหลี่ยมกบ
อ๋อ
ดีดนะ
อ๋อ
ไม่ใช่ดีดนะเพราะฉะนั้นแปลงเนี้ยงดให้เก้าสิบเปอร์เซ็นต์แต่ละต้นหนึ่งให้ร้อยหนึ่ง
โอ้โห ครับ
แล้วส่วนนะกำนันเอกให้เท่าไหร่ครับ
ผมก็ต้องตามเจ้าของนานะ
เอาร้อยเลยเหรอโอ้โหพระเจ้า
เราต้องร้อยผมผมผม
มันได้ผล
สุดยอด
ว่าต้องร้อยต้องร้อย
จริงครับ
เพราะว่าเพราะว่าพี่เองก็ตะกี้ก็อยู่ผ่านหน้าบ้านมาอยู่แล้วก็ตัวตนจริง
โอเคนะ
ๆ เลย ไม่ใช่เมฆมาจากไหน
ตัวตอนนะ ตัวไม่ได้เมคการทำนาจริงใช้จริงใช้
อ่า ปทุมธานีใช่ไหมพี่สามโคก
ใช่ครับ
อ้าว
ถ้าใครอยู่แถวนี้ ถ้าเขาอยากบอกพี่ ผมอยากไปดูแปลงพี่ต้นอยู่ที่ปทุมได้ไหม
พร้อมไหมพร้อมไหม
พร้อมครับ
พร้อมช่วยเหลือนะ
อ่าเพราะว่าเรามีตัวตนจริงๆแล้วก็อยากจะช่วยคนอื่นนะ
ครับ ใช่ครับ
อ่ะ
พี่นะ
ครับผม
สุดท้ายลุงอ้วนสรุปให้ว่าน้าต้น
ครับ
ใช้ไบโอบีโกรไบโอติก ย่อยสลายข้าวดีแปลงนี้จริง ๆ ใช่ไหม
จริง ๆ ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์นะเป็นเป็นผู้ใช้จริงเป็นชาวนาจริงเจ้าของแปลงจริง
ร้อยเปอร์เซ็นครับ ใช่ครับ
รุ่นที่แล้วได้สี่อุ้มนายี่สิบไร่ไอ้สองอุ้มสี่เกวียน
ใช่
สองลุม
รุ่นนี้กะ
รุ่น
ไม่รู้ไม่รู้นับอุ้มไม่ได้ก็แล้วกัน
เอางี้ปุ๊บไปก่อน
ครับ
อุบไว้ก่อน
อย่าอ่าเดี๋ยววันเกี่ยว
โอเค อ่ะสรุปว่าให้น้าต้นคุยกับรายการกำนันเอก
วันเกี่ยว
ช่องกำนันเอกเลยนะ บอกว่าบอกพี่น้องเกษตรกรถ้าใครมีปัญหาข้าวดิดลองคุยเลย
อ่ะพูดได้เลยครับ
พี่น้องชาวเกษตรกรนะครับ
อ่ะ
ถ้าใครมีปัญหาข้าวดีด ที่ยังปราบไม่หมด รักษาไม่หาย ใช้ตัวนี้ครับบีโกไบโอติก
ครับ
เป็นเอนไซม์
ร้อยเปอร์เซ็นครับ
ครับ
เป็นเอนไซม์นวัตกรรมใหม่
พี่เคยใช้ตัวอื่นมาไหมถามก่อนต้องถามเลยว่า เคยใช้ไหม
ไอ้แบบเป็นแบบเนี้ยผมไม่เคยใช้แบบพวกเป็นอย่างเงี้ย
เคย อ่ะ อ่ะเคยใช้ตัวอื่นไหมที่เป็นที่บอกว่าเป็นตัวกำจัดข้าวดีดเคยใช้ไหมครับพี่
มันมันมันใช้แต่เขาเรียกอะไรอ่ะ
เยอะไหม ตัวเก่าที่เคยใช้ไม่ต้องเอ่ยชื่อนะ ได้ผลไหม
ไม่ได้เลย
ไม่ได้หมายหมายความว่าอะไร มันไม่ยุบไม่บางเลย
ไม่ยุบไม่บาง
ไม่ยุบไม่บาง
ใช่
ก็เลยเลือกใช้
ก็เหมือนเดิม
เลือกเลือกใช้ใหม่โดยพี่เพนมาแนะนำใช่ไหม
ใช่ครับ
พี่เพนมาแนะนำให้ใช้ตัวนี้นะ
ครับ
ตอนแรกก็ไม่เชื่อ
เราก็เขาเสนอมาเราก็ไม่เคยใช้นะ
อ่า
เราก็ไม่มั่นใจใช่ป่ะ
อ่าทั้ง
ก็ลองดู
ใช่
ทั้ง
ลองไม่เสียหายใช่ไหมครับพี่
ใช่
ลองไม่เสียหาย
เอ่อ ตอนที่พี่เพนมาแนะนำไม่เชื่อแต่ลองใช้ แล้วต้นใช้หมักกี่วัน
ผมมาก่อนตีอาทิตย์หนึ่งแล้วก็ตีอีกอาทิตย์หนึ่งแล้วทำเทือกหวาน
สิบห้าวันสองรอบตีสองรอบ
สองอาทิตย์ ตีรอบเดียว
ตีรอบเดียวก็หมักหมักก่อนตี
เรามาเราเราเราฉีดก่อนตี
ฉีดก่อน
ใช่สักอาทิตย์หนึ่งแล้วเราก็ตี
ตีปั๊บ
ตีแล้วเราก็ไว้อีกอาทิตย์หนึ่งแล้วก็ทำเทือกหวาน
ทำเถอะโอเคสิบห้าวัน
ใช่
ผลปรากฏว่าอ่ะขออนุญาตเขาแปลง ปรากฏว่าน้าต้นพอใจกี่เปอร์เซ็นต์ขณะนี้ข้าวข้าวเท่าไหร่อายุเท่าไหร่
ตอนนี้หนึ่งเดือนกับประมาณห้าวัน
หนึ่งเดือนห้าวัน
ค่าพันอะไรพี่
แปดศูนย์ครับ
โอ้โหแปดศูนย์ครับ
ไอ้ทองคำแปดศูนย์แปดสิบวัน
ครับ
ตอนนี้พอใจไปเดิมมันหนาตึบเลยใช่ไหม
หนามาก
หนาหนา
ทั้งอันเลย ยิ่งยิ่งยิ่งทางดอนนะยิ่งหนา
หนาแบบ คำว่าหนาเนี่ย แล้วผลผลิตที่น้าต้นเก็บเกี่ยวไปเนี่ย นาแปดไร่ใช่ไหมได้ข้าวเท่าไหร่ รุ่นที่แล้ว
เต็มรุ่นแล้วเต็มสี่เกียนได้มั้ง
ถึงไหม
เพราะนาผมยี่สิบไร่อะมันได้แปดเกียนฝ่ายเอง
โอ้โหแปดเกียร์
หญ้าเยอะด้วย
อ๋อ รวรวมแปลงนู้นด้วย
ใช่ อันอันนู้นก็หญ้าเยอะ
แปลว่าสี่เกวียนสองสองอุ้ม
ประมาณนั้น สองอุ้ม
โอเค เที่ยวนี้ข้าวสวยๆอย่างนี้มั่นใจแล้วว่าดีดบางไปแล้ว ตอนนี้ตอนนี้นะต้นเจ้าของนาให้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 แต้มเปอร์เซ็นต์ว่าไอ้ไบโอติกตัวเนี้ย
ครับ
คิดว่าคิดว่าได้ให้ไปกี่เปอร์เซ็นต์ปราบข้าวดีดได้กี่เปอร์เซ็นต์
ผมว่าการการใช้ได้ประโยชน์ใช้เห็นเห็นคุณภาพจริงนะ ผมให้ร้อยเลย ว่ามันหายจริง
โอ้พี่
ทำไมให้ร้อย
ก็มันหมดจริงแต่มันถึงจะเหลือน้อยเหลือน้อยไม่หมดเลย
ครับ
แต่มันคือ
อ๋อ
เกือบหมดอะ
เกือบหมด
กำนันเอกเข้าใจไหมชาวนาเขาพอใจ
พอใจ
ประทับใจสุดๆ
พูดง่ายพี่ถ้าพี่ใช้อีกรอบเนี่ยมันเกลี้ยงแน่นอนเลยดูแล้วเนี่ย
ใช่ ใช่ผมว่ามันปรับสภาพดินด้วยเนี่ย
น่าจะเกลี้ยง
ซึ่งซึ่งซึ่งพวกเราเนี่ยพวกเราเนี่ยเรามาติดตามนาดูว่าดูดูว่าสินค้าตัวเนี้ย
ครับ
มันปราบข้าวดีดของน้าต้นได้ไปเยอะแล้ว
ใช่
เราก็ให้แปดเก้าสิบอยู่แล้ว
ใช่
แต่น้าต้นให้ร้อย
อันนี้คือเป็นเอนไซม์ใช่ไหมพี่ ไม่ใช่เป็นน้ำเนาะอันนี้เป็นเอนไซม์
อันนี้เป็นสายผงนะ
ใช่
อ่า
เป็นนวัตกรรมนำเข้าจากต่างประเทศนะซึ่งซึ่ง
ครับ
อ๋อ
บริษัท JSP เราเป็นผู้จัดจำหน่ายแล้วก็นำเข้ามา
ครับ
ทำการวิจัยทดลองไว้ 5 ปีนะครับ
โอ้ ครับ
นะครับ เพราะฉะนั้นมันจะเกิดประโยชน์ต่อพี่น้องชาวนา เพราะว่าทางบริษัทวิจัยไว้ 5 ปีทดลองได้ผลผลทางแลบนะ
ครับ
80%ผลงานวิจัย
อือหือ
ทีนี้ลงแปลงอาจจะได้ 90ถึง100 อยู่ที่อยู่ที่แปลงนา อยู่ที่การจัดการ
ครับ
ใช่ครับ
ของชาวนา
อืม
เพราะฉะนั้นชาวนาจึงมั่นใจตรงนี้ โดยเฉพาะพี่ต้นมั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์บอกกำนันเอกเดี๋ยวนี้เลยครับ
มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
โอเคครับลุงอ้วน
สุดยอดขอบคุณมากครับ
ครับ
ขอบคุณมากๆครับ
ขอบคุณมาก
โอเคครับ
ครับครับสวัสดี
ครับสวัสดี
สวัสดี
ครับ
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 สวัสดีครับสวัสดีครับ